ถ้าท่านพูดแล้วทำไม่ได้ท่านไม่สนองนโยบายเหมือนที่ท่านบอกภูมิใจไทยไม่สนองนโยบายแสดงสปิริตครับเหมือนที่หัวหน้าผมทำครับลาออกเถอะครับ
หารือที่ไม่เคยพบไม่สมควร
ครับ ครับ
ในสภาแห่งนี้ครับขอหารือท่านประธานว่าแบบนี้เนี่ยไม่ควรทำครับ
วัดมาภัยสารสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีพรรคภูมิใจไทยครับท่านประธานครับผมได้รับร้องเรียนจากพี่น้องและพี่ป้าน้าอารวมถึง uncle เกษตรกรคนไทยทั้งประเทศครับบอกว่าวันนี้ราคาพืชผลทางการเกษตรครับไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวราคามันราคาข้าวโพดราคาวัวกระบือแล้วก็ราคาน้ำนมดิบอยากจะบอกว่าทุกๆราคาของภาคการเกษตรมันตกต่ำครับวันนี้เขาบอกว่าถูกทุกอย่างครับท่านประธานยกเว้นถูกหวยครับ นะฮะแต่สิ่งที่หวยมันเป็นความเลื่อนลอยครับวันนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากที่จะให้รัฐบาลชุดนี้ซึ่งวันนี้เป็นครม.เป็นครั้งที่2แล้วทำงานมา2ปีแล้วสิ่งที่ท่านเคยสัญญากับประชาชนไว้ครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาคการเกษตรนั่นก็คือผมยกตัวอย่างนะครับจากราคาข้าวของรัฐบาลชุดที่แล้วนะฮะข้าวหอมปทุมราคา 12,000 บาทเมื่อสมัยที่แล้วปัจจุบันวันนี้เหลือเพียง 7,000 ครับราคาข้าวทั่วไปกขครับจากสมัยที่แล้ว 7-8,000 บาทวันนี้เหลือ 4-5,000 บาทครับราคามันครับจาก 2,000 บาทวันนี้เหลือ 1,000 ต้นๆครับและยังมีอื่นๆอีกมากมายครับวันนี้ผมจึงจะฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลครับสมัยนี้ครับคือท่านนายกที่รักษาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่มีครม.ใหม่ครับอยากจะ ถามถึงนโยบายของท่านครับว่าสิ่งที่ท่านเคยพูดเอาไว้ท่านจะทำเมื่อไหร่ครับจะทำกี่โมงจะทำวันไหนเวลาไหนครับท่านบอกว่าท่านเป็นเพื่อไทยท่านคิดใหญ่ท่านทำเป็นครับยาเสพติดต้องหมดไปวันนี้ยาบ้าเกินเมืองท่านมุ่งเน้นแต่ไปปราบบุหรี่ไฟฟ้าผมไม่ปฏิเสธครับว่ามันคือยาเสพติดแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้ที่มีปัญหาดังไปทั้งประเทศคือยามาครับ30 บาทรักษาทุกโรคที่จะยกระดับยกยังครับยกยังไงยกเมื่อไหร่ยกเวลาไหนครับแล้วบอกว่าเข้ามาจะลดค่าไฟทันทีวันนี้ ค่าไฟครับเขาลดแน่เพราะเขาต้องปิดทุกอย่างเขาไม่สามารถที่จะทำใช้ชีวิตได้เหมือนปกติครับรวมถึงราคาพืชผลทางการเกษตรที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าท่านจะขึ้นยกแผงถ้าท่านได้ท่านเคยทำแล้วและท่านจะทำอีก2ปีผ่านมาแล้วครับ รัฐบาลชุดที่2แล้วครับและยังจะมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ท่านเคยพูดเอาไว้วันนี้ผมเห็น2อย่าง2ปีที่ผ่านมาผมเห็นอย่างเดียวครับ Entertainment Complex ครับคาสิโนครับที่ท่านจะทำท่านศึกษามา2ปีท่านบอกว่ามันจะสร้างรายได้ให้ประเทศจะสร้างงานให้ชุมชนถามหน่อยครับแล้วถอนทำไมครับเมื่อคราวที่แล้วถอนนะครับไม่ได้ยกเลิกภูมิใจไทยบอกว่า ถ้าถอนเราไม่ให้ถอนแต่ถ้ายกเลิกเรายินดีครับถ้าท่านพูดแล้วทำไม่ได้ท่านไม่สนองนโยบายเหมือนที่ท่านบอกภูมิใจไทยไม่สนองนโยบาย
ครับ ครับ
แสดงสปิริตครับเหมือนที่หัวหน้าผมทำครับลาออกเถอะครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ ครับ ต่อไปท่านวุฒิพงษ์นามบุตรเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวุฒิพงษ์นามบุตร
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆสักนิดหนึ่งหารือท่านประธานครับ
ท่านประท้วงหรือยังไงครับ
ครับผมขอหารือท่านประธานผมรู้สึก เพื่อนสมาชิกเนี่ยการหารือในสภาแห่งนี้ เป็นการหารือถึงพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน แต่เพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพจริงๆครับหารือแบบนี้เนี่ยผมเป็นผู้แทนราษฎรมา3 สมัยนี้ ไม่เคยแบบนี้ครับ เป็นการโจมตีกันเมื่อสมัยที่แล้วท่านไม่เป็นอย่างนี้ล่ะครับ สมัยที่แล้วท่านไปกับผมพูดเห็นด้วย
ครับ
เห็นพ้องต้องกันแต่วันนี้ท่านเปลี่ยนแปลงไปพูดเหมือนโจมตีรัฐบาลเป็นการ
ครับ
หารือที่ไม่เคยพบไม่สมควร
ครับ ครับ
ในสภาแห่งนี้ครับขอหารือท่านประธานว่าแบบนี้เนี่ยไม่ควรทำครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับ ครับขอบคุณ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับพาดพิงครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
วันนี้
พอแล้วครับพอแล้วครับมันเสียเวลาเพื่อนครับ พอแล้ว ครับครับขอบคุณครับเอาละ